พอเพลงทีวี
ค่ะ
วันนี้
เราไปวันวันที่เพจะไปลาเมเดอร์ค่ะ
โอเค ไปเลยค่ะ
อุ้ยนี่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 ปลาค่ะปลาค่ะ
อะไรนะ
หนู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 ก็มาเลยค่ะ
อ๋อ ไปค่ะ เดินไปค่ะ
อืมไม่ไม่ไม่
ไปคันไหนคะ
ไปทางไหนอะคะไปทางไหนคะไปทางไหนอะทางไหนอะ จะรีบมาไปไหน
วันนี้จะพาไปบ้าน ลาเวนเดอร์ค่ะ
ไปไปกันเลยนะคะ
ดู ค่ะ มีใครมากับน้องเพลงบ้างคะวันนี้
พี่โจค่ะ
อ่า แล้วก็มีใครอีกคะ
พี่เจค่ะ
ไหนพี่เต้ โอ้โห
ครับ
พี่เต้หล่อมากวันนี้ใส่แว่น
เขาก็แบบเยี่ยม
พี่พี่เจดูที่บ้านเราไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ถึงบ้านหรือยัง
บ้านอยู่ตรงข้ามกัน คืออ่านไม่ทันแต่เดี๋ยวขับเร็วอ่านไม่ทัน
อย่าง
ไม่ค่อยชอบ ดี ไปเลยพุ่งเข้าไปเลย พุ่งเข้าไปเลย
เข้าไปเลยเหรอ
เอ๊ะ รถใครอ่ะ
มาลาบูมาลาบู
โอ้ยสนามปิด
Where's my
สนามเทนนิส เพลงชอบมากเลยตอนนี้ไม่ปิด เวลาเล่นน้ำเสร็จอ่ะ เดี๋ยวจะไปเล่นกันตรงนั้น
จ้าเอ๋ถึงหรือยัง น้องเพลงถึงหรือยัง
มาเร็วลงมา
แจวแจว
เอา ลงดีๆลง
โอ้วันนี้ทุกคนมากินอะไรกัน
ชาบู
ชาบู
ชาบูจ้า
เจ้าของช่องพักผ่อนอยู่
วินไปทานอิตาลี
ไหนพี่เต้กินโชว์ดิ
นี่แหละแบบนี้
จะเวลาอยู่ค่ะ
หมดแล้วเหรอคะ เอาไม่เติมเหรอคะ มีเติม น้องเพลงชอบซาลาเปาไส้อะไรคะลูก <laughs> อ๋อยุ่งอยู่ยุ่งอยู่